มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPC ช่องจริงมี 2 ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน ปีนี้พวกเราไม่มีเวลาได้กลับไปฉลองปีใหม่ด้วยเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวพวกเราจะกลับไปเยี่ยมเธออย่างแน่นอนจ้ะ ในตอนที่ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายลงแล้วล่ะนะ ไว้พบกันในโอกาสหน้านะจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมชินกับมันมาตั้งนานแล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็อย่าลืมดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องของผมเลยครับ ถ้าลูกต้องการอะไรก็ ขอเพียงแค่บอกเราเท่านั้นนะ แล้วพวกเราจะหา แล้วก็ส่งสิ่งที่ลูกต้องการไปให้ เงินเดือนยังพอใช้อยู่ไหม เงินของลูกเหลือพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของตัวเองได้หรือเปล่าจ๊ะ เอ๋ย ชีวิตของผมไม่ได้น่าเวทนาขนาดนั้นสักหน่อยนี่ครับ ผมเป็นตั้งคุณหมอประจำโรงเรียนเลยนะ ฮะ นั่นใครเดินผ่านข้างหลังลูกนะจ๊ะ มีเพื่อนมาอยู่บ้านด้วยเหรอเนี่ยฮะ เฮ้ย ถูกจับได้แล้ว ลี่เซีย นี่ก็คือคุณพ่อกับคุณแม่ของฉันนะ สวัสดี คุณลุงและคุณป้า คุณพ่อคุณแม่ครับ เขาคือลี่เซีย เขาเป็น ด้วยเหตุผลพิเศษอะไรบางอย่างนะครับ ตอนนี้ผมต้องมาดูแลเขา เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมถึงได้มาอยู่ด้วยกันกับเขาในฐานะเพื่อนร่วมห้องนะครับ สวัสดีนะจ๊ะ โถ่เอ้ย เป็นความผิดของลูกทั้งหมดเลยนะเนี่ย ทำไมลูกถึงไม่บอกเราล่วงหน้าล่ะจ๊ะ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายกันหรอกนะ พวกเราเข้าใจแล้วล่ะ ได้อยู่ร่วมกันแล้ว ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเข้าไว้นะ ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อยนะครับ ลี่เซีย คุณรีบไปทำหน้าที่ของตัวเองให้เสร็จเถอะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องของพวกเราหรอกนะ คุณพ่อคุณแม่เข้าใจผิดแล้วล่ะครับ พวกเราเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่า เป็นเพราะว่าฉันสอนเรื่องความรักให้เขาฟัง แล้วหลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนไป เฮ้ย ฉันยังไม่ได้บอกลาเลย พ่อกับแม่ของเขา คิดว่าฉันเป็นคู่รักของเขาหรือไงเนี่ย รูปแบบความสัมพันธ์ของเราในปัจจุบัน มันเหมือนกับรูปแบบความสัมพันธ์ของสัตว์บกใช่ไหม เป็นไปได้ไหมว่าการที่ฉันยอมอยู่กับเขา มันแปลว่าฉันอยากจะเป็นคู่ของเขานะ เข้าใจยากจริงๆ ความรักของพวกสัตว์บกนี่เข้าใจยากมากๆ เอ๊ะ คุณกำลังจะไปไหนเหรอ ทิ้งขยะแล้วก็แวะไปที่ร้านสะดวกซื้อ คุณพ่อคุณแม่ครับ ขอให้งานทั้งหมดเสร็จลุล่วงด้วยดีนะครับ ไว้เราติดต่อกันทีหลังนะ โอเค งั้นถ้ามีอะไรก็โทรหาแม่ได้ตลอดเลยนะจ๊ะ ถ้าลูกต้องการนะ ลาก่อนนะ เข้านอนเร็วๆด้วยล่ะ อย่าออกไปข้างนอกคนเดียวตอนดึกดื่นแบบนี้สิครับ และอีกอย่างก็ยังใส่เสื้อบางแบบนี้ด้วย เขาดูติดหนึบมากเลยนะ คุณโกรธผมอยู่เหรอครับ ไม่ ทำไมนายถึงถามแบบนั้นล่ะ ฉันแค่คิดว่าก่อนที่นายคิดจะทำอะไรสักอย่าง หรือเริ่มแผนการอะไรสักอย่างหนึ่ง คำตอบคือ ฉันก็ต้องหาวิธีการที่จะจัดการกับมัน และมันก็คงจะดีกว่า ที่แซงทำเป็นไม่รู้ความคิดของนาย และอยู่ห่างจากนาย หรือเป็นเพราะว่า บรรยากาศระหว่างเรามันดูอึดอัดมากเกินไปเหรอครับ มีบ้าง เมื่อพูดถึงเรื่องนี้แล้ว นายติดต่อกับพ่อแม่ทางออนไลน์อย่างเดียวเลยเหรอ เปลี่ยนหัวข้อในการคุยกระทันหันมาก ใช่ พวกเขาทั้งหมดเป็นนักวิจัยทางการแพทย์นะครับ พวกเขามักจะยุ่งในการทำงานข้างในเมืองอื่นนะครับ แล้วเขาก็จะกลับมาเป็นครั้งเป็นคราวเท่านั้น เพราะแบบนั้น นายถึงได้เหงา และต้องการเพื่อนร่วมทางใช่ไหม สัตว์สังคมที่น่าสงสารนะไม่หรอก คุณยังไม่เข้าใจความรู้ที่ผมสอนให้คุณจริงๆเหรอครับ การที่คุณหรือว่าผมจะพบใครสักคน การที่พบคู่นั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่เอาไว้ทำให้คลายเหงาหรอกนะครับ เมื่อคุณได้ชอบใครสักคนเท่านั้นจริงๆ คุณถึงจะได้รู้ว่าการที่อยากจะเป็นคู่มันเป็นยังไง เอ๋ แล้วเขาชอบฉันงั้นเหรอ ให้เหตุผลเชิงตรรกะที่ดีมาก อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรในการทำความเข้าใจเรื่องนี้นะครับ แต่คุณไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของผมหรอกนะ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่กับคุณ และผมจะไม่เหงาอีกต่อไปแล้วล่ะครับ เขาหน้าแดงอีกรอบแล้ว และมันก็ดูเหมือนกับละครทีวีจริงๆด้วย และขั้นตอนต่อไป เขาคงจะต้องวางแผนทำตามขั้นตอนเดียวกันกับในละครทีวีนะ เขาชอบฉัน ต้องการเป็นคู่ของฉัน จากนั้นความสัมพันธ์ทางกายที่วุ่นวายก็จะเกิดขึ้น ใช้เหตุผลเชิงตรรกะของตัวเองตัดสินอีกครั้ง รีบกลับบ้านเลย เร็วเข้า เหมือนว่าจะเป็นคนเดิมจากครั้งที่แล้วอีกแล้วนะ โดนตามอีกแล้วงั้นเหรอ เขาบอกทุกอย่างเองไม่ใช่เหรอว่าต้องมีขอบเขตใช่ไหม ฉันควรจะปล่อยมือเข้าไปในสถานการณ์แบบนี้เหรอ ดูเหมือนว่านายจะกลัวนะ เมื่อกี้สิ่งที่เรืองแสงนั่น ทำให้นายกลัวหรือเปล่า ยังไงก็เถอะครับ ถ้าได้รู้จุดประสงค์ของคนคนนั้นแล้ว คุณคงจะไม่อยากออกไปข้างนอกเร็วๆนี้นะครับ ผมเกรงว่าคุณน่าจะถูกพวกโรคจิตสะกดรอยตามครับ คนโรคจิตคืออะไรเหรอ ก็เป็นพวกคนเลวทรามเนอะ คนที่ไม่ปกติ แล้วปกติมันเป็นแบบไหนอะเอาเป็นว่าคนโรคจิตแบบนั้นอาจจะทำสิ่งที่ไม่ดี โดยการอ้างว่ารักคุณหรือว่าชอบคุณนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการลักพาตัวคุณไปที่บ้านของเขา แล้วขังคุณเอาไว้ แล้วบังคับให้คุณมีอะไรกันกับเขา หมายถึงเรื่องบนเตียงนั่นแหละครับ พูดอย่างจริงจังแบบนี้ไปคงจะดีกว่านะ ถ้าเป็นการทำให้เขาตื่นตัว แล้ว คุณเป็นคนผิดปกติหรือเปล่าล่ะ มันฟังดูยังไงยังไงอยู่นะ ฉันกลัวว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวของฉันเอง ผมอาจจะไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับ มันจบแล้ว เขาลังเล ฉันจะไปนอนแล้ว และจะล็อกประตูห้องนอนตั้งแต่วันนี้ ราตรีสวัสดิ์นะอ๋อ กลายเป็นผู้ประสบภัยไปแล้วสิ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นพวก stalker จริงๆแล้วก็แย่น่า ถ้าเข้ามาใกล้บ้านของฉันอีกคงจะน่ากลัวมากเอาเป็นว่าถ้าเจอเขาอีกรอบหน้าฉันจะแจ้งตำรวจทันทีเลยวันส่งท้ายปีเก่าเจ้าลูกสุนัขหายไปไหนแล้วนะ ตั้งแต่ได้ยินว่ากลับไปที่บ้านเกิดก็หายตัวไปเลยแถมยังไม่รับสายวิดีโอคอลด้วยหรือไงเนี่ย เชื่อมต่อแล้วเย้ ในที่สุดนายก็ปรากฏตัวออกมาสักทีนะสวัสดีปีใหม่ฉันตกใจมากเลยนะทำไมนายถึงมองฉันด้วยสายตาแบบนั้นนะนายก็แค่ทำทุกอย่างที่นายต้องการที่บ้านนายได้รับของขวัญปีใหม่ที่ฉันส่งไปให้หรือยังอะรับมาแล้วเหรอเนอะขอบคุณนะเมื่อได้สวมใส่มันแล้วมันก็ดูค่อนข้างแปลกหูแปลกตาดี ขอโทษนะ นั่นเป็นสไตล์ในชนบทของที่นี่ไฟถ้านายไม่อยากใส่นายก็เอามันให้พี่ชายของนายก็ได้ไม่ใช่หรือไงอ๋อทำไมฉันต้องเอาให้เขาใส่ด้วยล่ะฉันขอให้เสี่ยวหลิงเอาให้เขาแล้วเหรอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสิ่งที่นายส่งมาให้เขาเขาจะเปิดมันหรือเปล่าหน่อยทำไมนายถึงไม่มอบมันให้กับเขาด้วยตัวเองล่ะนายไม่อยากจะหาโอกาสคืนดีกับพี่ชายของนายหรือไงเนี่ยนี่นายกำลังทำอะไรอยู่นะเกี๊ยวกับต๊อกซุปจะหมดหม้อแล้วนะเดี๋ยวมันก็ติดกันถ้านายยังไม่ไปกินอีกโอเคครับงั้นรอก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนร่างกลับก่อนท้องของผมในสภาพแบบนี้ไม่สามารถกินอะไรได้เยอะหรอกครับนี่ นายไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของฉันกับพี่ชายของฉันหรอกนะว้าวหนาวชะมัดเลยฉันขอวางสายก่อนนะอีกไม่นานเดี๋ยวโรงเรียนก็เปิดแล้วเอาไว้คุยกันทีหลังละกันนะ เสื้อผ้าอยู่ไหนนะเสื้อผ้าโอ้ วางสายเร็วขนาดนี้เลยเหรอเอ๊ะ นั่นอะไรเฮ้ยซื่อบื้อชะมัดล็อกหน้าจอมือถือของตัวเองแล้วคิดว่าวิดีโอคอลจะถูกวางสายเหรอตัวอย่างตอนต่อไปแหมให้ฉันแอบฟังหน่อยนะคืนดีกับพี่ชาย แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อโปรดติดตามตอนต่อไปใครที่อยากให้ทางเราสานต่อเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปนี้คนละ1ไลค์ตอนต่อไปจะมีต่อหรือไม่มีขึ้นอยู่กับทุกคนช่วยกันกดแล้วนะครับสำหรับวันนี้เจ๊ขอตัวลาไปก่อนนะบุยบุย